ผมคงไม่ไปนะแต่ว่าเม็กซิโกจริงๆนะเม็กซิโกเนี่ย <coughs> ตัวหนึ่งที่เข้ามาใช้ของ Cemex นะครับ Cemex เนี่ยทำเรื่องของซีเมนต์แล้วก็ต่อเนื่องไปทำถึง Ready Mix นะครับ ปัญหาของ Cemex ก็คือเรื่องของ product shortage ก็คือเวลาลูกค้าจะมาเอาของของไม่มี แล้วก็รถเข้าคิวยาวมากนะครับแล้วก็แล้วอย่างหนึ่งต้องเข้าใจธุรกิจของ Ready Mix Concrete นะฮะ Ready Mix Ready Mix Concrete เนี่ยอายุของมันได้แค่ สี่สิบห้า นาทีถึงชั่วโมงครึ่ง เพราะที่เราหมุนๆตลอดเวลาเนี่ยเพื่อไม่ให้ปูนมันแข็งไม่ให้คอนกรีตข้างในมันแข็ง เพราะฉะนั้นการที่รถเข้าคิวมากนะครับเสียในเรื่องของ asset utilization คือใช้ asset ได้น้อยลง รอบรถได้น้อยลง เพราะฉะนั้น วันเดือนหนึ่งเนี่ย ของ Cemex เนี่ยเขาขนปูนประมาณ สี่ ล้านตัน นะฮะใช้ รถทั้งหมดเนี่ย ห้าพัน คัน เพราะฉะนั้นถ้า asset utilization เขาน้อยเนี่ยปัญหาของเขาคือ cost เขาจะขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆของ Cemex เนี่ยเขาจะดึงมาจากข้อมูลของลูกค้าผ่านระบบเข้ามาเพื่อเข้าในระบบของเขาเพื่อจัด queuing นะครับ optimize เรื่องของแผนว่ารถควรจะเข้าเมื่อไหร่เข้ากี่โมงนะครับแล้วก็ เอาตัวรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะเข้าไปเพื่อจัดการยาวไปถึงว่าไม่ใช่เพราะแต่ว่ารถที่เข้ามาถึงตรงนี้นะวัตถุดิบที่เข้ามาควรจะเข้ากี่โมงควรจะเข้ามาเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นหินทรายหรือว่าจะเป็น slag ที่มาผสมกับซีเมนต์ก็ตามนะครับ อันที่สองก็คือ Kimberly Clark Kimberly Clark เนี่ยก็เหลือค่าขนส่งสูงมากโดยเฉพาะยิ่ง Kimberly Clark เป็นสินค้าเบา รถคันหนึ่งเนี่ยใส่สินค้าได้ไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ Kimberly Clark ตัวหนึ่งก็คือต้องเน้นในเรื่องของ sustainability เรื่อง N คือเรื่องของ ซี เอส อาร์ นะครับในเรื่องของ environment ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นที่เขามาทำก็คือคำเรื่องของ transportation optimization คือวางแผนว่าจะส่งรถไปยังไงนะครับเพื่อใช้รถได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะมันจะมีสองอย่างที่เขาจะทำได้คือเขา save เรื่องของการขนส่ง นะหนึ่งก็คือเขา save เรื่องการขนส่งได้ อันที่สองคือเขาสามารถจะ create สิ่งที่เรียกว่า back haul คือการขนส่งขากลับได้ การขนส่งขากลับหมายความว่ายังไงคือ efficiency ของรถดีขึ้น cost เขาจะลงมันไม่พออีกนั้นนะสิ่งที่เขาเคลมต่อไปก็คือว่าการที่เขาใช้รถอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเขาทำให้การเสีย การที่ ไอตัว emission ของคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกไปในอากาศเนี่ยมันน้อยลงเพราะไม่งั้นมันต้องมีรถสองคันวิ่งเขาใช้รถเพียงหนึ่งคันวิ่งฉะนั้นเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยเป็น environmental friendly นะครับเขาก็เคลมได้เพื่อไปเคลมกับลูกค้าของเขาว่าเขาเนี่ยช่วยเรื่องของสังคมด้วย เรื่องของโฮซิมนะฮะโฮซิมเนี่ยเป็นบริษัทซึ่งมี โรงงานเยอะมากกระจายอยู่ ทั่วไปหมดนะสิ่งที่เขาใช้มาคือ linear programming เป็นส่วนหลัก เขาจะดูเรื่องของ cost plus production cost plus กับ transportation cost นะครับเขา minimize เรื่องของ supply chain cost แต่ผมต้องเรียนว่าว่า supply chain coordinator ของโฮซิมเนี่ยใหญ่มาก เขามีสิทธิ์ที่จะบอกว่าปิดโรงงานนี้นะครับนะฮะโรงงานนี้ไม่ต้องเถียงเลยนะฮะปิด นะฮะโรงงานนี้ เดินเต็มที่โรงงานนี้หยุดไปเลย เพราะว่าเขาจะมองเรื่องของ optimization ว่ารวมไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว total cost อันไหนถูกกว่า optimization cost ของ Holcim as a whole คือทั้งภาพรวมเนี่ยอันไหนดีกว่า เขามีสิทธิ์ที่จะสั่งปิดโรงงานนี้ สั่งเปิดโรงงานนี้ ขยับไปตรงนี้ ขยับไปตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น supply chain risk management เนี่ยเขาจะทำได้เขามองเห็นภาพรวมทั้งหมดนะเขาสามารถจะกระจัดแก้ปัญหาในเรื่องของความเสี่ยงได้ด้วย และอีกอันหนึ่งก็คือโฮซิมเนี่ยมีการ export มาก เขาจะดูไม่ใช่เฉพาะเรื่องรถ แต่เป็นเรื่องของเรือด้วยว่าเรือที่เข้ามาเนี่ยมีการรอไหมเสียเวลาไหมการที่มาเสียเวลาเรือที่เขาเรียก demurrage เนี่ยน้อยลงนะครับ <coughs> วอลมาร์ทอันนี้พวกเรารู้จักกันดีนะครับวอลมาร์ทเนี่ยนะครับก็คือทำสินค้าในเรื่องของสินค้าพวก consumer นะวอลมาร์ทเนี่ยดึงข้อมูลจาก พี โอ เอส คือ point of sale คือเวลาที่เราไปผ่านบาร์โค้งบาร์โค้ดอะไรของเขาเนี่ยนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ดึงกลับมาที่ระบบตรงกลาง ระบบตรงกลางเนี่ยจะเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาวิเคราะห์ แล้วก็ทำให้ดูว่าท้ายสุดเนี่ยสินค้าตรงไหนขาดสินค้าในสาขาไหนเกิน สินค้าไหนควรจะวางแผนว่าเป็นยังไงนะครับผมเคยอ่านเคสของวอลมาร์ทก็คือว่าทุกเช้าเนี่ยนะครับทุกเช้าเนี่ยพนักงานของวอลมาร์ทเนี่ยอยู่ทั่วโลกนะครับเขาจะมีคนอยู่ประมาณสิบกว่าคนที่เป็น top top echelon ก็คือคนที่อยู่ top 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 ทั้งบนสุดเนี่ยประชุมกันทุกวันจันทร์เช้านะเพื่อดูข้อมูลว่าท้ายสุดเนี่ยตรงนี้เนี่ยข้อมูลต่างๆเนี่ย inventory ตรงไหนอยู่ตรงไหนคุณจะเอาสินค้าตัวไหน plan ไปตรงไหนนะเพราะฉะนั้นตัวที่เขาจะได้ในเรื่องของ forecast accuracy ก็จะดี ของที่ขาดใน shelf ก็จะมีน้อยนะครับแล้วก็ inventory turn ก็คือเซลล์ยอดขายต่อ inventory เขาดี ก็คือ inventory ต่ำ นะครับแต่ของไม่ขาด นะครับทำให้ยอดขายเขาดีนะกำไรเขาก็จะดีขึ้น <coughs> ของโคคาโคล่าก็เหมือนกันนะครับโคคาโคล่าเนี่ยเข้าไปสินค้าที่รถที่เขาเรียกว่า dedicated คือรถที่ ไม่สามารถจะขนอย่างอื่นได้เพราะมันมีตราโค้กอยู่ นะมันสิ่งที่เขาทำก็คือเขาทำเรื่องของ routing นะครับ รถของตัวของโคคาโคล่าเนี่ยเป็นรถที่ต้องมีเขาเรียกว่า multi drop ก็คือหลาย drop ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาจะวางแผนเอามาเข้าผ่านระบบของเขาของเครื่องมือการวิเคราะห์ของเขาว่ารถเขาควรจะวิ่งไปเส้นทางไหน แวะส่งกี่ drop cost ไหนที่จะต่ำสุดนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะช่วยในการลดเรื่องค่าขนส่ง ลดในลดลดในเรื่องของการใช้รถที่น้อยลงนะครับ อันนี้ อยากให้ดูของของทางทาง เอส ซี จี นะครับนะครับ เอส ซี จี เนี่ยเอาตัวอย่างให้ดูเนี่ย ห้าเรื่องนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของ transportation management system <coughs> อันนี้ให้ดูเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะฮะสมัยซึ่ง ตอนที่ผมไปใหม่ๆเนี่ย นะฮะเขาเรียกว่าจัดส่งนะครับ แล้วก็ ตั้งบริษัทชื่อบริษัทชื่อบางซื่อขนส่งนะครับ นะฮะสิ่งแรกที่นายผมที่คุณดุสิตที่เป็นประธานหอการค้าวันนี้ก็บอกพานุมาตรสิ่งที่คุณทำก็คือเปลี่ยนชื่อบริษัทมันทิ้ง นะครับเพราะชื่อบางซื่อขนส่งไม่มีใครมาใช้คุณหรอกนะฮะมันมันเหมือนบริษัทที่หัวลำโพงนะฮะก็เลย เปลี่ยนมาชื่อ ซีเมนต์ไทยโลจิสติกนะครับสมัยก่อนเนี่ยระบบของเราก็คือแต่ละแต่ละโรงงานเนี่ยเขาจะมีพนักงานที่เราเรียกว่า Field Service คือคนที่ดูหน้างานเนี่ยเป็นของตัวตัวเองตัวอย่างเช่น Factory X เนี่ยก็จะมีอยู่ สามสี่ คน ก็จะมีผู้รับเหมากองอยู่นั้นนะฮะอยู่ สามสี่ ราย นะครับ Factory Y ก็จะมีอีกเหมือนกัน Factory Z ก็มีเหมือนกัน แต่เราไม่ใช่มีแค่สาม สามโรงงานนะเรามีทั้งหมดเนี่ยสามสิบ สี่สิบ โรงงาน ก็คูณเข้าไปแล้วกันว่าไอ้ควันที่มันสิ่งที่ว่าเขาเรียกว่า redundant ก็คือว่าจำนวนคนที่ไปอยู่ตรงนั้นมันเป็นยังไง นะฮะมันเยอะขนาดไหน ผู้รับเหมามันเยอะขนาดไหน ปัญหาก็คือว่าผู้รับเหมาบางครั้งเนี่ยในโรงงาน X เนี่ยบางวันเนี่ย งานเต็มนะฮะงานเกิน จะไปขอจากโรงงาน Y โรงงาน Y ก็บอกเฮ้ยไม่ได้ เพราะระบบเนี่ยมันไม่มันมันมองไม่เห็นกันนะฮะเพราะว่าโรงงาน Y ก็กลัวว่าพอสิ้นวันพอพอปลายพอตอนบ่ายปั๊บเนี่ยออเดอร์จะมาออเดอร์มาเนี่ยไม่มีของให้ไม่มีรถให้ก็จะเป็นปัญหา ใช่ไหมเพราะฉะนั้นปัญหาก็คือว่าโรงงานหนึ่งของขาดโรงงานหนึ่งรถขาดโรงงานหนึ่งรถเกินแล้วก็มองกันไม่เห็น นะครับสิ่งที่เราเปลี่ยนก็คือว่า นะฮะเราดึงระบบมาอยู่ตรงกลางนะครับเราเอาสิ่งที่ว่าเราไปซื้อระบบที่เรียกว่า ไอ ทู เรื่องของ Transportation Management มาอยู่ตรงกลาง นะครับเราดึงระบบ Logistics Planning ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยแต่ละโรงงานเป็นคน plan เองเนี่ยมาอยู่ที่บางซื่อ นะฮะที่บางซื่อเนี่ยเป็นคนสั่งงานไม่ใช่ Field Service ที่แต่ละโรงงานเป็นคนสั่งการ Field Service ที่แต่ละโรงงานเนี่ยมีหน้าที่อย่างเดียวคือดูสภาพรถ นะครับดูว่ารถเข้าตามกำหนดเวลาหรือเปล่า ข้อมูลต่างๆที่เราสั่งทางด้านผู้รับเหมาการขนส่งของเราไปเนี่ยเราส่งไปทางอินเทอร์เน็ตผู้รับเหมาไม่จำเป็นต้องไปรออยู่หน้าโรงงาน ไม่จำเป็นต้องรอหน้าโรงงานอยู่ที่ไหนก็ได้ หน้าที่ของคุณคือพอรับข้อมูลต่างๆเนี่ยคำสั่งของเราไปนี่เราเราเรียกว่า tender นะเรา tender งานคือ tender การขนส่งไปให้เขาเขาเป็นหน้าที่อย่างเดียวคือพิมพ์ตั๋วที่โรงงานเขาไม่ต้องมาเอาตั๋วที่เราพิมพ์ตั๋วที่ออฟฟิศของเขาเลยแล้วก็เอารถไปรับที่โรงงานได้เลย นะฮะพอไปถึงโรงงานเราไปเจอ field service ของเราก็ตรวจสภาพรถว่ารถเป็นยังไงสภาพดีไหมยังไงก็แล้วแต่แล้วก็ถึงเขาก็ไปส่งของที่ลูกค้าของเราเลยเพราะฉะนั้น ข้อมูลต่างๆเนี่ยเรา centralize อยู่ตรงกลางพอ centralize อยู่ตรงกลางเนี่ยก็หมายความว่าเราต้อง standard ข้อมูลทั้งหมดแล้วเราก็สามารถจะ optimize ว่า รถแต่วันนี้เนี่ยควรจะวิ่งยังไงบ้างควรจะวิ่งไปถึงปั๊บควรจะขนของอะไรกลับมาได้บ้างนะครับ ข้อมูลในการ track ต่างๆก็เป็น web base นะฮะเราสามารถจะดูได้ในเว็บนะผู้รับเหมาเขาสามารถดูในเรื่องของส่วนตัวในรถสังกัดของเขาได้ในเรื่องของตัวเขาเองผ่านเว็บด้วยนะครับมี digital mapping นะครับแล้วก็เรื่องของ ข้อมูลของรถและคนขับรถของเราทั้งหมดเนี่ยพอมันผ่านเน็ตทั้งหมดเนี่ยแหละครับพอผ่านถึงเว็บทั้งหมดแล้วเนี่ยวันนี้ข้อมูลของคนขับรถของเรานะครับข้อมูลคนขับรถของเราข้อมูลรถของเราทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่า แอล เอ็น ดี คือ Logistics Network Database ของเราคือเรามีหมดนะฮะถ้าคนขับรถคนไหนลาออกจากบริษัทนี้ นะแล้วโดนไล่ออกไปไปเข้าบริษัทใหม่ เรารู้เราไม่ให้รับเพราะว่า ถ้ามีการโกงกันแล้วโดนไล่ออกเนี่ย มันจะไปก่อเกิดปัญหาอีกนะครับถ้าเปลี่ยนชื่อเราบอกไม่เป็นปัญหาเพราะเราลิงก์กันโดยระบบบัตรประชาชน เลขของบัตรประชาชนถ้าบัตรประชาชนไปดูแล้วมันซ้ำกันแล้วโดนไล่ออกเนี่ยจะไม่อยู่ในสังกัดของ เอส ซี จี นะครับ อันนี้คือโปรเจกต์ที่เราทำร่วมกับ ทางอาจารย์ศิรงค์นะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ย ตัวหนึ่งก็คือเราได้รับความช่วยเหลือจากด้านจุฬาเนี่ยนะครับเอานัก นิสิตนะครับปีสี่นะครับไปร่วมทำงานกับเรานะครับสมัยก่อนเนี่ย เรียนว่าจากรูปข้างบนแล้วเห็นว่ามันจะมีสองสินค้า นะครับ chain supply chain ตัวหนึ่งคือ chain ในเรื่องการส่งออกคลิงเกอร์คือปูนเม็ด นะครับสินค้าจะออกโรงงานที่สระบุรีเนี่ย ขนมาโดยรถยนต์มาถึงท่าเรือที่อยุธยานะครับลงเรือซึ่งเหมือนกับเรือน้ำตาลที่ล่มเนี่ยนะฮะนะฮะแล้วก็จากเรือน้ำตาลเนี่ยก็ใส่ปูนเม็ดเนี่ยวิ่งไปลงสินค้าที่สีชัง อันนี้คือ chain หนึ่ง chain ที่สองก็คือ ถ่านหิน วิ่งกลับมานะฮะใส่เรือ lighter จากสีชัง วิ่งมาที่อยุธยา ขึ้นมาที่ท่าเรือที่อยุธยา แล้วก็ ใส่ถ่านหิน แล้วเข้ามาโรงงานที่สระบุรี สมัยก่อน chain ทั้งสองตัวเนี่ยแยกกันโดยสิ้นเชิง หมายความว่ายังไงอะหมายความว่าบางครั้งเนี่ย ปัญหาคือว่า บางครั้งเนี่ย ถ้าเราใส่สินค้าที่เป็นปูนเม็ดส่งออกไปนะฮะ ไปถึงสีชังแล้วเรือปูนเม็ดไม่มารับ เรือก็จะไม่ว่างเรือ lighter ก็จะไม่ว่างเรือ ที่ lighter ก็จะไม่ว่างก็ต้องใส่ ปูนเม็ดรออยู่ พอเรือถ่านหินมาก็ไม่มีเรือว่างไปรับถ่านหิน ปัญหามีอยู่ตลอดนะฮะเพราะนั้นเรื่อง utilization ของเรือเนี่ย ต่ำมาก สิ่งที่เราทำก็คือจับสองตัวเนี่ย เอามาอยู่ใน chain เดียวกัน มีการวางแผนที่เรียกว่า เอส แอนด์ โอ พี คือ Sales and Operation Planning ของทั้ง coal กับ clinker เนี่ยให้อยู่ในคณะเดียวกัน มาวางแผนเป็นรายเดือนนะครับเพื่อให้ใช้ asset ร่วมกันเพราะฉะนั้นเวลาที่มีปัญหาว่าถ้ารู้ว่า clinker ไม่มาเรือ clinker ไม่มาเราทำงานถึงชะลอไม่ให้เอาปูนเม็ดไปใส่ เรือเรือเรือ lighter อีกใช่ไหมจะได้มีสิ่งที่เป็นเป็น lighter ที่ว่างเพื่อเอากลับนอกจากนั้นเราสามารถจะทำในเรื่องของทำ backhaul ในเรื่องของ lighter ได้นะครับพอเรือว่างปั๊บเนี่ยเราก็ เอาเรือที่เป็น backhaul ของ lighter เนี่ยไปใส่ ถ่านหินขณะเดียวกันเราก็วางแผนทั้งเรือทั้งรถเหมือนกันในฝั่งขารถก็เช่นกันเวลาขนคลิงเกอร์ไปปั๊บเนี่ยบางครั้งไม่จำเป็นต้องรีบกลับไปรับคลิงเกอร์ก่อน เรากลับรอมารับ coal ก่อนแล้วค่อยกลับไปก็ได้ใช่ไหมเพราะทำให้ cost overall cost ทั้งหมดนี้ก็จะจะน้อยลง แล้วเราจะมอนิเตอร์ยังไงนะครับเรามอนิเตอร์โดยใช้ จี พี เอส นะครับเรือ lighter ทุกลำเราติด จี พี เอส หมดนะ เราจะรู้ได้ว่าเรือหนักเป็นยังไงเรือเบาเป็นยังไงเรามองเห็นหมดนะครับคลิงเกอร์ นะรถ ที่อยุธยาเราติด อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวว่าเราติด อาร์ เอฟ ไอ ดี เพื่ออะไรนะครับ <coughs> ที่ จี พี เอส เนี่ยเราติดที่รถกับที่ lighter นะครับ lighter คือเรือฉลอม เรือที่เรือน้ำตาลเนี่ยแบบเรือน้ำตาลแต่เราใส่ปูนซีเมนต์เม็ดกับถ่านหินเนี่ย <coughs> อันแรกที่เราทำก็คือว่าที่เราติดที่รถเนี่ยเราติดที่รถเนี่ยส่วนใหญ่คือเรามอนิเตอร์ในเรื่องของตัวรถนะครับ ว่ารถอยู่ที่ไหน อันที่สองเรา monitor speed ของรถ เพราะเราต้อง concern ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็ safety นะฮะรถเนี่ยถ้าสมมติยกตัวอย่างเช่นรถปูนผงของเราเนี่ยนะฮะที่มันเห็นใส่รถปูนผงเป็น tanker เนี่ยวิ่งออกไปเนี่ยถ้าวิ่งออกนอกเส้นทางนะครับ ถ้าวิ่งออกนอกเส้นทางนะฮะที่เราไม่ได้ตกลงกันไว้นะฮะนะเกินสัก ห้าร้อย เมตร หรือร้อยหรือกิโลเมตรหนึ่งเนี่ยมันจะส่ง เอส เอ็ม เอส กลับมาที่มือถือของพรรคพวกผมที่เรียกว่า Field Service ที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่ามันมีบางครั้งที่ขโมยปูนกัน แล้วเรารู้ด้วยซ้ำไปว่าเขตไหนเป็นเขตที่ขโมยปูน เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาในเขตที่เป็น red zone เนี่ยนะครับ จะมอนิเตอร์มาถึงมือถือของพรรคพวกผมที่เป็น field service ที่โรงงานเลย เขาจะเรียกรถคันนั้นกลับมาชั่งอีกทีนึงนะแต่ถ้ารถคันนั้นวิ่งไปโดยที่ไปตามแนว แวะตามที่สั่งเราสั่งเราเราบอกให้พัก อันนั้นไม่มีปัญหา เราจะมอนิเตอร์ตัวนั้น แล้วตัวนั้นก็ต้องก็ตัวนั้นจะไม่ alarm กลับมาที่ที่ที่พรรคพวกของผมนะฮะอันนี้ก็คือว่าปล่อยเพราะเป็น normal route ของปกติของเขาแล้ว อันที่สองก็คือในเรื่องของ planning นะครับ เพราะบางครั้งที่รถกลับมาเนี่ย ถ้าเรามี จี พี เอส อยู่ เราก็จะรู้ว่าคิววิ่งของรถที่จะเข้ามา มันจะไม่ติดที่โรงงาน เราจะค่อยทยอยให้เขาพัก และเพื่อให้เขาเนี่ยค่อยๆทยอยรับมาที่โรงงาน จะได้ไม่ติดคิวที่โรงงานมันก็จะไปติดคิวที่โรงงานกันเป็นแถวนะครับสำหรับ lighter นะฮะหรือเรือฉลอมเนี่ยที่เราติด จี พี เอส เนี่ยเราจะติดอีกตัวในรูปนะฮะเห็นว่า water level sensor ก็คือว่าเราจะติดเซนเซอร์อยู่ตรงข้างในอยู่ข้างบน เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพื่อให้รู้ว่าเรือลำนั้นเป็นเรือหนักหรือเรือเบา พอเรามองมอนิเตอร์เข้าไปในจอที่เป็นจอของตัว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 ทางขวามือสุดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยมีเรือหนักเท่าไหร่มีเรือเบาเท่าไหร่ ถ้าเรือถ่านหินมาปั๊บเราจะรู้ว่ามีเรือเบาเท่าไหร่เราก็จะสั่งการให้เรือเบาเนี่ยวิ่งต่อไปไปที่รับที่โคเลยนะฮะจะได้ไม่จำเป็นต้องวิ่งกลับมาอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นจะทำให้ efficiency ของการใช้ lighter เนี่ยมันดีขึ้นนะครับสำหรับ อาร์ เอฟ ไอ ดี นะฮะอยู่ข้างล่างเนี่ยปัญหาของ อาร์ เอฟ ไอ ดี สมัยก่อนเนี่ยเรามีปัญหาคือว่าเราจ่ายตั๋วให้ผู้รับเหมาเราไปขนสินค้าที่ลำปางเป็นปึกนะเป็นปึก เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันลงมาประมาณ ห้าพัน ตัน ห้าพัน ตันเอา สามสิบ หารก็มาร้อยกว่าเที่ยวนะฮะเราไม่มีทางจ่ายตั๋วได้เราต้องจ่ายตั๋วเป็นปึก ให้ผู้รับเหมาไปบริหารกันเอาเอง ปัญหาคือผู้รับเหมา มีมีเป็นปึกหนึ่งเนี่ยถ้ามีรถก็ไปไม่มีรถก็ไม่ไปพอถึงโรงงานเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้พอถึงโรงงานโรงงานก็ต้องคีย์ข้อมูลข้อมูลต่างๆเนี่ยเข้าไปที่ เอส เอ พี อีกทีหนึ่ง คีย์ก็ใช้เวลาเยอะเพราะวันหนึ่งมันร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่าตั๋วร้อยกว่า ดี เอ็น นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเปลี่ยนก็คือว่า เราเปลี่ยนใหม่คือว่า เราจะไม่มีตั๋วแล้วตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะไม่มีตั๋วแล้ว รถทุกคันเราจะติด อาร์ เอฟ ไอ ดี อยู่ เราจะไปติด reader อยู่ที่ลำปางที่เหมือง นะครับเราจะไม่บอกคนขับรถหรอกว่าคนขับรถเนี่ยจะวิ่งไปที่โรงงานไหนโรงงานทั้งหมดจะมีอยู่สามโรงนะครับคือเขาวงแข้งท่าหลวงแก่งคอย นะฮะ พอวิ่งไปถึงลำปางปั๊บเนี่ยนะฮะตั๋ว เราจะ assign งานเข้าไปที่ อาร์ เอฟ ไอ ดี ของเขาเนี่ยแค่สามวันถ้าวิ่งไปปั๊บเนี่ยถึงโรงงานปั๊บได้เป็นสีเขียวนะฮะให้เข้าไปรับที่โรงงานเลยให้รับรับที่เหมืองเลยถ้าเป็นสีแดงก็กลับบ้านไปเลย นะครับเพราะเขาเกินกำหนดแล้ว แล้วทุกคันต้องมาวิ่งไปถึงนครสวรรค์ พอถึงนครสวรรค์เนี่ย เพื่อมาที่ reader ของ อาร์ เอฟ ไอ ดี ทีหนึ่งที่เรามีที่นครสวรรค์หนึ่งคือบังคับให้เขาพัก นะเพราะว่าระยะทางจากลำปางมานครสวรรค์นี่มันไกลควรจะพักแล้ว แล้วพอถึงนครสวรรค์เนี่ยเราจะรู้ว่าโรงงานขาดโรงงานไหนเกิน เราใช้คอนเซ็ปต์ของ supply chain เรื่องของ postponement เนี่ยเป็นการ assign เข้าใหม่บอกว่าให้วิ่งไปที่โรงงานเขาวง ไปที่แก่งคอยหรือไปที่ท่าหลวงมันจะได้ไม่ติดคิวพอวิ่งไปถึงโรงงานเขาวงแก่งคอยท่าหลวงเนี่ยเราจะมีระบบนะครับดึงข้อมูลต่างๆเนี่ยจากเครื่องชั่งนะครับเข้าไปปิดบัญชีที่ เอส เอ พี เลย นะฮะเพราะฉะนั้นจากข้อมูลตัวนี้การทุจริตจะไม่มี นะฮะเพราะทุกอย่างอยู่ในระบบหมดแล้วเราสามารถปิดบัญชีได้เป็น real time วันนี้มันปิดบัญชีได้เป็น real time คือว่าพอข้อมูลผ่านเครื่องชั่งไปปั๊บก็ปิดบัญชีได้เลยปิดบัญชีได้ เอส เอ พี ได้เลยเพราะฉะนั้นผู้รับเหมา happy มากเพราะว่าพอถึงดีลปั๊บเนี่ย เขาได้รับเงินได้ทันทีนะครับแล้วผู้รับเหมาก็ไม่จำเป็นต้องมาเพราะเราก็ใช้ e-payment ส่งเงินให้เขาที่แบงก์ของเขาเลยนะครับ เรื่องของตัว Network Optimization เนี่ย นะฮะเป็นเรื่องที่เราทำแบบคล้ายๆกับที่ รูปที่มองเห็นเมื่อกี้นี้นะครับในเรื่องของการทำเรื่องของ อาร์ ดี ซี นะครับแต่เดิมเนี่ย เราต่างคนต่างทำนะครับเรามีสิ่งที่เรียกว่าบริษัท เอส ซี จี Network Management ก็คือบริษัทที่ดูแลเรื่องของ dealer dealer คือบริษัทขายสินค้าของปูนที่เป็นตาช้างทั่วๆไปที่เราเห็นทั่วประเทศไทยนะฮะ ข้อมูลของ เอส ซี จี Network เนี่ยเขามีข้อมูล ซี อาร์ เอ็ม อยู่ต่างคนก็ต่างทำ logistics ก็ทำของ logistics ไป network ก็ทำของ network ไปต่างคนก็ไม่ได้มาต่อกัน นะฮะแล้วข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ไปอยู่แค่ dealer เท่านั้นเองคือแค่ agent ปูนเท่านั้นเองแต่ข้อมูลต่างๆณวันนี้เนี่ยเราสามารถจะลงไปถึงสนามที่เขาแข่งกันจริงๆก็คือค้าช่วงนะคือร้านที่ขายวัสดุก่อสร้างอะไรย่อยๆ ในในตำบลในอำเภอได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆที่ดึงเข้ามาเนี่ยเราดึงข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับจากข้อมูลที่มาจากค้าช่วงนะครับเข้ามาทุกภาคและกลับเข้ามาอยู่ตรงกลางวางแผนด้วยกันทำเรื่องของ Network Optimization ด้วยกันว่าควรจะมี อาร์ ดี ซี ที่ไหนควรจะมีคลังที่ไหนควรจะปิดคลังที่ไหนนะครับ ตัวเลขที่เราเป็น benefit นะครับนะครับในปีที่แล้วเนี่ยเรา save ไปประมาณยี่สิบเอ็ดล้านนะครับไม่มีอะไรเลยเพียงแต่ว่าคุยด้วยกันและวางแผนด้วยกันเท่านั้นเองสามารถที่จะใช้รถได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับของค้างในสต็อกน้อยลงแล้วก็เซิร์ฟลูกค้าได้ดีขึ้นแชร์ก็ขึ้นนะครับ เรื่องของ ซี อาร์ เอ็ม ซึ่งจริงๆเนี่ย ผมพูดจริงผมผมว่าผมทำความผิดมากเลยนะตอนที่ผมอยู่ เอส ซี จี เนี่ยผมขึ้น supply chain ก่อน ซี อาร์ เอ็ม นะฮะซึ่งมันผิดจริงๆมันควรจะขึ้น ซี อาร์ เอ็ม ก่อน supply chain เพราะ ซี อาร์ เอ็ม คือฐานของข้อมูลข้อมูลที่ดึงมาจากลูกค้าใช่ไหมแต่ว่าขึ้น supply chain ก่อน ซี อาร์ เอ็ม เนี่ย ข้อมูลมันออกมาเนี่ยมันไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกต้อง supply chain มันก็แกว่งหมดนะครับแต่ supply แต่ ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยก็คือการเอาข้อมูลมาจากตลาดนะครับเรื่องของลูกค้าเนี่ยไป identify ลูกค้าให้ชัดเจนว่าลูกค้าของเราเนี่ยว่าวันนี้เนี่ยข้อมูลจริงๆมันอยู่ที่ไหน ดึงข้อมูลจากลูกค้าที่มันลูกค้าที่ เอาดีดีกว่าว่าตลาดการแข่งขันมันอยู่ที่ไหนอย่างเช่นตลาดการแข่งขันตอนนี้อยู่ที่ค้าช่วงก็ไปดึงจากค้าช่วงถ้าไปอยู่ที่ end user ก็ดึงจาก end user ดึงข้อมูลทั้งหมดเนี่ยกลับเข้ามานะครับเพื่อวางแผนของกลุ่มลูกค้าแต่ละรายเนี่ยให้ต่างกันเพราะฉะนั้นลูกค้าที่เป็นค้าช่วงของเราที่จะมีค้าช่วงแบบ A treat อย่างหนึ่ง B treat อีกอย่างหนึ่ง C ที่อย่างหนึ่งเพราะความต้องการเขาไม่เหมือนกัน ลูกค้าบางรายต้องการของเร็วแล้วก็จัดให้ระบบหนึ่งลูกค้ารายหนึ่งต้องการของถูกแล้วก็จัดอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้น supply chain ของแต่ละคนนี้อาจจะต่างกันไปได้นะครับเพราะฉะนั้น